ซับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้ออีกแล้วจ้า พาเลาะป่าอีกแล้ว มา
เลิกงานมาก็ฟ้าวมาพ่อแม่พี่น้อง
มาเก็บผักกูดอีกแล้ว
มาเก็บผักกูดเบิ่งแน่ พุ้นน่ะ ตาสะออนบ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอาลงมา ถ้าจะมาบังฟิวทิวทัศน์เขา
งาม
พุ้นน่ะ เขียวอวบงามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่นี่ เก็บเลยค่ะ อันน้อง พี่ เห็นบ่นี่ งามแต่นี่มันอวบมันกัน เอาพวกเก็บก็เก็บไปซะก่อนเด้อ เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องกัน ลายลำทำเพลงเบิ่งกัน ตอนนั้นตอนนี้จักบาทกันพุ้นน่ะ สะออนบ่พุ้นน่ะ อันกำลังโพกับกำลังโพเด้อพ่อแม่พี่น้องพุ้นน่ะ ตาสะออนบ่พุ้นน่ะ สับลาบอยู่พุ้น พุ้นอันโพแล้วก็ยาวแล้วพุ้นน่ะ จาก ป.1 จากชั้นอนุบาล จาก ป.1 จนฮอด ป.6 พุ้นแล้ว ฮอด ม.3 พะนะ
มีหลาย ป.
<laughs> มีหลาย ป. พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีหลาย ป.
เรามายืนขวางทาง
โอ้ หอมบัก อันเด็ดยามใดก็หอมปานบักแตงเอาโลด กินบักแตง เบิ่งแน่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ เออ นี่จังสิ นี่เฮาว่าจังสิ ก็เละ เลาะเลิ่ง เพิ่งยาว โอ้ย กระตาเอียดจักแม่นหยังตัวแม่นหยังเอาออก เอาของออกจากกระตาเนี่ยนะ อุยุอาญะแท้
หลาย เอาไป
เอามานั่นแหละ ทั้งกระเป๋าเนี่ย เอามาทั้งนั้นแหละ เอามา เออ เอาผักเข้าใส่กระตาเนี่ย เออ เออ หั่นละ เอามีดออกมา เดี๋ยวมันสิสาวจับไปถืกมีด เออ
เอา ใส่นี่ไว้
ใส่นั่นไว้
พุ่น
จังนั้นก็เหียยางโละหนาโละหลัง จังนั้นก็ขาของเจ้าสิเหีย เอามา
วิถียูทูบเบอร์
พี่มานี่ มาเลาะเอานี่ ตำๆ นี่
ยูทูบเบอร์ พอน่ะดังกับยูทูบบ้าไปซะกัน
อื้อ อ่ะ ดังบ่ดังกับมันบ้าแห่งดังก็เปิด <laughs> เอาพ่อแม่พี่น้องก็อ้าวเนาะ อุ้ย มันอีกแล้วข่อย ชีวิตข่อยฮะ กลับไปบ้านเพราะอยากให้ผัวต่อย เพราะเขาไม่ได้ปลาเนี่ยมันขนาดได้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> บ่แม่นหยัง ข่อยมันตำแย่ข่อย
ตำแย่ฝรั่ง
ตำแย่ข่อยมันตำด่าข่อย พ่อแม่พี่น้องก็สิว่าข่อยมันนั่น ก็มันในชีวิตข่อยนี่แหละ สร้างข่อยเถาะ ฉะนั้นเฮาต้องเอาถุงมือหนาๆ มาเด้นี่ อันนี้บ่ได้ แล้วเฮาต้องใส่อันส่งอันอีกแบบหนึ่งมา บ่ได้เด้นี่
นั่นใส่คือของเด็กน้อยใส่ไปโรงเรียนนั่น
อันละนั่นละ สุดจ้าเข้านั่นละ สุดนี้นั่นละ
เออ
ยังแบบ
บ้านว่าสิไปเอาอากาศเลย
โอ้ย เขาป่านี่ต้องใส่แบบนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง จักว่ายุ่งจักว่าเห็บว่าหมัดนี่ขึ้นมานี่มันหอนนี่ ออกจากป่านี่ก็อย่าลืมเบิ่งเห็บเบิ่งหมัดเด้อ ก็สิว่าบ่บอกเด้ นี่นะ เออ พุ่น ทางพุ่นก็สละอยู่พุ่นน่ะ เอ้ย รวบเลยนั่นน่ะ
รวบแล้วรวบ
เอ้าเนาะ อันซ้ายขวา อุ้ย มันพ่อแม่พี่น้องจ้า มันข่อยอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ อุ้ย
ไปนั่งเก็บมันนั่น
นั่นมันก็บ่นั่งเก็บบ่แม่นน่ะนะ มันก็ยาวละให้ เออเนาะ
มันหยังเครื่องบินมาฮับแล้ว
เครื่องบินมาฮับแล้ว ภาษาขั้นตำแย่เราก็สิมาฮับ
เอาซ้ำมีเครื่องบิน ซ้ำมีฮอส่วนตัวนี่ใช่ไหม
โอ้ย พี่ทอมเราสิมารับลำดวน <laughs> มึงเนี่ยนี่ พี่ทอมเราสิมารับลำดวน ไอ้ทิดว่า เล่นเนี่ยว่า อัน ถ้าพี่ทอมมาฮับสิไปบ่ไปหั่นแล้ว ก็เลยวาจั่งซี้ล่ะ
จะไปหยังกับเราล่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วว่า สิไปหยังแล้วเล่าห่วย เพชรหยังก็ได้ตัว ก็เลยวาจั่งซี้ หัวว่าซั่น ผัวพี่บ้าว่าซั่น เธอนี่บ้าคัก หัวบ้าก็สร้างสรรค์ตัวซั่นดอก
ไปนำเราดอก
<laughs> โอ้ย เก็บเอานั่น โอ้ย โอ้ย คัน ทั้งถ่ายทั้งคัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข่อยคันข่อย ข่อยมันข่อย
สองห่อ
สักมีหงมีห่อจ้ะ เขาเจ้าคนรวยก็มีห่อ พุ่นน่ะ กูดๆ นั่นเต็ม กำลังงอกขึ้นมาพุ่น พุ่นน่ะ เบิ่งข้างๆ พุ่น
ผักกูดก็กูดดีๆ เนาะ
น้อยกูดดีเหรอ พุ่น เห็นบ่ พุ่น งามๆ พุ่น
มันงาม เก็บมาตั้งยาวๆ ทางนี้
โอ้ นั่น ได้ด่ากันมาสนะแข้งบัดทีนี้ โอ้ย ม่วนละมื้อนี้ข่อยนะ เออ พุ่น เออ จังสั่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นเกิดขึ้นมาอีกว่าเพิ่นน่ะ เป็นนั่นนั่น เป็นนั่นนะ
เลย
พุ่น เก็บแบบนี้แล้วเขาว่าจังม่วนจังมัน พุ่นน่ะ อีกได้ เก็บหยังเก็บอันปัจจุบัน เก็บหยังอัน เก็บหยังก็คือ
เก็บล้างเก็บผลาญ
เก็บล้างเก็บผลาญ เฮ้ย บ่ล้างบ่ผลาญเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า พี่เห็นบ่พี่ มาเอาข้างในเพิ่งนี่ แกะออกมาจังสิ นี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่น ไปพี่เอาในตอพุ่น โอ้ย ข่อยแสบ ข่อยมัน ข่อยคัน ข่อย ชีวิตข่อยคือม่วนแต่ว่า นั่นแหละ เออ นั่นแหละ
เอา หักกลับมา
ไม่ไปนำกันนั่นแหละ
อยากไปหลาย
ไปอยากมาก็มานำกัน ตอนต่อยดากก็คือจังคัน พอต่อยหน้าแข้งคือจังแสบ บ่มักหน้าแข้งตัวนี้แหม <laughs> แล้วบ่มักหน้าแข้งอีหลีเด้อ
ดากทั้งหน้าแข้ง
เฮ้ย
ไว้เลือกได้แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่
เออ เออ หั่นละ โอ้ สุดยอดเลยนะ สวยเลือกได้ จักคือจักอยาก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่น พุ่น เต็มซาบลาบอยู่พุ่น เจ้าปันใด คันว่างอาทิตย์ที่แล้วเฮามาพ้อเนาะ กำลังขึ้นมาจังสี่เนาะ โอ้ย รวบผัก รวบผัก รวบ
เป็นดราม่าอันเขาอัน
พี่มาเอามาลวกกอพี่ดูนี่ กำลังสองกอนี่กำลังงามๆ แต่คันเขียวแท้
ว่าเมียฝรั่งอันนั้น หาเก็บแต่ผักข้างทางกินวะ
โอ้ แล้วก็ของเพิ่นมีให้เก็บกิน
บ่คือกับอันเมียอันนั้น คนจีนว่าซั่น กินแต่อาหารภัตตาคารร้านอาหารว่าซั่น
เอาก็เมียคนจีนเขาเจ้าบ่มีป่าคือจังตุข่อย ที่จริงเขาเจ้าก็อยากเก็บกินคือกันหั่นล่ะ
เมียฝรั่งอันนั้น ไปเห็นในคลิปอัน
อันนั้นว่าติ
คนนั้นมีเจอ
<laughs> โอ้ อัน ถึงอันเขาอันกินอันคนเฮานั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือจังว่า คือจังพวกจอยนี่มาอยู่เดนมาร์กนี่ก็หลายปีแล้วเด้ เว้าก็เว้าซะเนาะ อันสิให้ไปกินขนมปัง สิให้ไปกินอันอยู่อันร้านอาหารฝรั่งอันพ่อแม่พี่น้องจ้า มาจากกันบ้านนอกคอกนา กิน ผัวก็พาไปกินหรูอยู่เด้บ่แม่นว่าสิมาเก็บแต่ผักข้างทางกินได้เว้าก็เว้าซะ ผัวก็พาไปกินหรูกินร้านอาหารนี่เด้ซึ่งสิบ่แม่นร้านแพงร้านแพงร้านถูกนี่ก็ร้านอาหารเขาก็พาไปอยู่แต่ว่ามันบ่แซ่บคือเฮาเฮ็ดกินเอง เรื่องของเรื่องหั่นน่ะ
เว้าเมียฝรั่งเมียฝรั่งนี่คือเมืองจนแท้
เออมันบ่แม่นบ่ได้เห็นที่จริงก็บ่ได้จนเด้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดตัวจนซื่อๆ <laughs> ยังมาด่าข่อยเด้อจ้ะ
ไปหยังอวดหยังกระโดดกระ
เออ ก็นี่แหละก็มานี่แหละต่างบ้านต่างเมืองสิ่งใดมันเก็บกินได้เฮาก็เก็บกิน ความสุขพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้กินจะเก็บไปเก็บให้กัน
แจกไปแจกงูกิน เออ
ขนาดฝรั่งเขาก็ยังกินเด้อ
ฝรั่งเขาเจ้าก็กินบ่แม่นแต่เฮากินเด้บ่แม่นว่าพวกเฮานี่เก็บกินล้างกินผ่านมันบ่แม่นจ้ะ
พี่จอยเก็บไปฝากฝรั่งคนพากันดีใจ
พ่นอันอยู่ในโรงงานน่ะมีแต่ถามกับถาม อันพักหั่นน่ะพักหั่นพะว่านี่ ถามกินคักก็คนไทยพุ่นเด้ <laughs> เว้าก็เว้าซะบ่ เขาบ่ฮู้จักเก็บ
เก็บไปเขาก็กิน
คือจังเฮาเก็บไปนี่เขาก็รู้ว่าเฮาโอ้ เออเขารู้ไว้เขาจึงกล้าเก็บมาแม่นบ่ล่ะ <laughs> มันแขวกอนี่เอาสักบาทซะเถอะเว้ย <laughs> ก่อย
เก็บเอาแต่ข้างในที่พี่จอยเอาแง่เข้าตาคนบัดนี้เอา เอาไงเข้าตา
ไง มาเฮา
เออเดี๋ยวอวบ
เอออวบมันแล้ว
ข้างในอวบ
ไปพอแล้วสิพาแม่หรั่งน้อยไปลงทะเลเด้พ่อแม่พี่น้องพาเก็บผักกูดแล้วสิพาไปลงทะเลจังหน่อยนี่สิพาเพิ่นไปเบิ่งอัน
พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สิพาไปเบิ่งสิไปหยังก่อนนี่เดี๋ยวออกจากคลิปนี้สิพาไปต่อพักกันบุ้งทะเลได้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ไปเบิ่งผักโขมทะเลไปเบิ่งก่อนบ่แม่นเที่ยเขาเจ้ามาเอาไปกินก่อนเฮาไปละจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนค่ะ